สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่และรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเตรียมเลือกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชุดใหญ่จากโปรไฟล์ที่ส่งมาทั้งหมด 16 คน ซึ่งจะมีการแต่งตั้งภายในเดือนนี้ โดยมาดามแป้งได้เปิดเผยถึงการเลือกกุนซือครั้งนี้ว่า ตอนนี้มีรายชื่อโค้ชที่เสนอตัวเข้ามาพอสมควร ซึ่งมีทั้งคนไทย เกาหลีใต้ บราซิล อังกฤษ สเปน สวีเดน สโลวาเกีย เยอรมัน โครเอเชีย และคอสตาริกา รวมไปถึงยังหยิบยกชื่อคนที่น่าสนใจอีกหลายคนขึ้นมาเพิ่มเติมเป็นตัวเลือกด้วย ซึ่งต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนในช่วงเวลาที่เหลือ ทั้งประสบการณ์ ผลงานและความเหมาะสม โดยเฉพาะพิจารณาสถานการณ์ต่างๆ โดยตอนนี้เป็นเงื่อนไขและข้อจำกัดในการเตรียมทีมหลายด้าน ซึ่งต้องยอมรับว่าไม่ใช่งานง่ายเลย รวมถึงทีมงานที่จะมาร่วมกันทำทีมก็มีส่วนสำคัญ โดยจะมีการประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ จะเตะระหว่างวันที่ 5 ธันวาถึง 1 มกราคม ซึ่งจะประกาศประเทศเจ้าภาพอีกครั้งในภายหลัง และโปรแกรมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของไทยมีดังนี้ 5 ธันวาคม พบผู้ชนะจากรอบคัดเลือกว่าจะเป็นบรูไนหรือติมอร์เลสเต้ 11 ธันวาคมพบเมียนมา 14 ธันวาคมพบฟิลิปปินส์ และ 18 ธันวาคมพบสิงคโปร์ ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชายทีมชาติชุดใหญ่ที่เพิ่งรู้ผลการจับสลากแบ่งสายศึก AFF Suzuki Cup 2020 เมื่อวันที่ผ่านมานั้น โดยทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม A ร่วมกับเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์และอีกทีมจากรอบเพลย์ออฟอย่างบรูไนหรือติมอร์เลสเต้ ส่วนกลุ่ม B จะมีแชมป์เก่าเวียดนามและอีก 4 ชาติอย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย กัมพูชาและลาว โดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2020 จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ธันวาถึง 1 มกราคมที่จะถึงนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลชาวไทยอยากทราบมากก็คือ เฮดโค้ชรายใหม่ทีมชาติไทยจะเป็นใคร หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแยกทางกับอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นวัย 66 ไปตั้งแต่เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้มีหลากหลายกระแสข่าวลือทั้งซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง รวมถึงโค้ชชั้นนำที่มีอยู่ในไทยลีกทั้งโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน มาซาทาดะอิชิอิแต่ทั้ง3รายยังมีสัญญากับต้นสังกัดกันทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีมาโนโพกิ้งอดีตกุนซือของหลายสโมสรในไทยลีกทั้งทรูแบงคอกสุพรรณบุรี FC และอาร์มี่ยูไนเต็ดที่อยู่ในข่ายเป็นข่าวลือเช่นกัน และยังไม่นับกุนซือจากต่างประเทศ ทั้งในเกาหลีใต้และยุโรป ที่เอเย่นต์ส่วนตัวตัดสินใจยื่นโปรไฟล์ และข้อเสนอต่างๆเข้ามา เพื่อให้ความสนใจคุมทัพช้างศึกอีกด้วย ล่าสุดมีข่าวล่ามาแรงว่า สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและมาดามแป้ง ในฐานะผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่ และชุดอายุไม่เกิน 23 ปี เตรียมแต่งตั้งกุนซือชาวไทยรายหนึ่งที่มีดีกรีโปรไลเซนส์ และมีประสบการณ์ในการทำงานกับทีมเยาวชน เคยคุมทีมในไทยลีก มาคุมทัพทีมชาติไทย ในการลุยศึกซูซูกิคัพ 2020 ที่กำลังจะมาถึงในอีก1เดือนเศษข้างหน้านี้ โดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนรายใหม่ คนดังกล่าวจะมีกำหนดเริ่มทำงานตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ทันที หลังจากได้นำเสนอสถิติตลอดกาลไปเมื่อวันก่อนของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในการเจอกับเมียนมากับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนคู่แข่งร่วมกลุ่ม A ของทีมชาติไทย ที่จะลงฟาดแข่งกันในศึก AFF Suzuki Cup ในช่วงเดือนธันวานี้ ทีมชาติฟิลิปปินส์ที่เคยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือรอบ 4 ทีมสุดท้ายถึง 4 ครั้ง แม้จะยังไม่เคยเข้ารอบชิงแม้แต่ครั้งเดียว แต่ครั้งนี้พลพรรคฟิลิปปินส์หมายมั่นปั้นมือที่จะสร้างประวัติศาสตร์ของตัวเองเช่นกัน สถิติตลอดกาลของทีมชาติไทยในการเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์โดยผลงานเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในรายการนี้ทั้งหมด 10 นัด ไทยชนะ 8 เสมอ 2 และไม่เคยแพ้ ปี 1996 ที่สิงคโปร์รอบแบ่งกลุ่ม 2 กันยายน ปี 2539 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 5-0 ปี 1998 ที่เวียดนาม รอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2541 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 3-1 ปี 2000 ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี รอบแบ่งกลุ่มวันที่ 10 พฤศจิกายน 2543 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 2-0 ปี 2004 ที่มาเลเซีย รอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2547 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 3-1 ปี 2007 ที่ไทย สนามศุภชลาศัยรอบแบ่งกลุ่ม 14 มกราคม 50 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 4-0 ปี 2012 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ 24 พฤศจิกายน 2555 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 2-1 ปี 2014 รอบ 4 ทีมสุดท้ายนัดแรกที่ฟิลิปปินส์ นัดแรกฟิลิปปินส์เสมอกับไทย 0-0 นัดที่ 2 เตะกันที่ราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ 10 ธันวาคม 2557 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 3-0 ปี 2016 รอบแบ่งกลุ่ม 25 พฤศจิกายน 2559 ฟิลิปปินส์แพ้ไทย 0-1 ปี 2018 ที่ฟิลิปปินส์รอบแบ่งกลุ่มในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2561 ฟิลิปปินส์เสมอกับไทยเป็น 1-1 โดยสถิติผู้ยิงใส่ทีมชาติฟิลิปปินส์ในรายการนี้มากที่สุด มี 3 คนคือ กิตติศักดิ์เสนาเมือง สรายุทธชัยคำดี และเกิกฤทธิ์ทวีการ ชบาแก้วเตรียมเช็คฟอร์มปาเลสไตน์ก่อนดวลกันนัดชี้ชะตา ความเคลื่อนไหวของทัพฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่จะได้ไปแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่ม H ที่ปาเลสไตน์หลังจากนัดแรกชนะมาเลเซีย 4-0 และจะเตะอีกเกมพบปาเลสไตน์ ในวันที่ 25 กันยายนนี้เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทาง AIS Play หากทีมชาติไทยชนะจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่อินเดียทันที ล่าสุดมิโยะโอกาโมโตะกุนซือชาวญี่ปุ่นปรับตารางการฝึกซ้อมให้ทีมสาวไทยมาซ้อมเช้ามื้อเดียวจากนั้นช่วงเย็นยกทีมไปชมเกมระหว่างปาเลสไตน์กับมาเลเซียที่สนามไฟซอลอันฮุสเซเฮนีเพื่อศึกษาฟอร์มของปาเลสไตน์ก่อนเจอกันในนัดสุดท้าย ด้านพรพิรุณพิลาวันกองหลังของทีมกล่าวว่า ทีมพร้อมมากพอสมควรและมันเป็นเวลาเกือบ2 ปีที่ไม่มีเกมการแข่งขันในระดับนานาชาติเลย ทุกคนกระหายที่อยากจะลงเล่นตอนนี้มีเวลาซ้อมอีกแค่ 2-3 วันก็พยายามแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมนัดที่แล้ว พรพิรุณยังกล่าวว่าการร่วมงานกับโค้ชมิโยะเขาเป็นคนที่ละเอียดมากในทุกเรื่องไม่ว่าจะในหรือนอกสนามให้ความสำคัญกับทุกๆคนตอนนี้ก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากโค้ชให้ได้มากที่สุดเพื่อยกระดับตัวเองและทีมไปอีกขั้น มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ยกเครดิตให้กับลูกทีมทุกคนที่โชว์ฟอร์มการเล่นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม จนช่วยทีมเก็บได้ถึง7แต้มจากการลงเล่น3นัด เขี้ยวสมุทรเสียผู้เล่นแกนหลักจากปีก่อนหลายคนจนทำให้มีแฟนบอลตั้งคำถามว่าในซีซั่นนี้จะทำได้ดีแค่ไหน อย่างไรก็ตามหลังออกสตาร์ท3เกมอิชิอินำลูกทีมทำผลงานบุกเสมอเชียงราย 2-2 ชนะหนองบัวพิชยะ 1-0 ล่าสุดเปิดบ้านชนะทูแบงคอก 3-1 เก็บไป7แต้มรั้งรองจ่าฝูงมีแต้มเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ประตูได้เสียเป็นรอง ต้องชื่นชมนักเตะของเราที่มีระเบียบวินัยตั้งใจฝึกซ้อมและเล่นเพื่อทีมตลอด 90 นาที ผมไม่จำเป็นจะต้องมีผู้เล่นคนหนึ่งคนใดที่คอยทำประตูให้กับทีมได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ระบบของผมคือทุกคนในทีมสามารถมีส่วนในการทำประตูได้ หวังว่าเราจะเก็บ3คะแนนต่อไปได้เรื่อยๆเพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนบอล และบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้เมื่อจบฤดูกาล สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปสมุทรปราการซิตี้ต้องออกไปเยือนโปลิศเทโร FC ในวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนนี้ณสนามบุญญจินดาเวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง 5 และ AIS Play ความเคลื่อนไหวของพญาไก่ชนหนองบัวพิชยะ FC ทีมน้องใหม่ในศึกลีโวไทยลีกที่ออกสตาร์ท 3 นัดแรกโดยผลงานชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 แต้มรั้งอยู่ในอันดับ 9 ของตาราง ล่าสุดโค้ชวังทวัชชัยรงค์อ่องตระกูลกุนซือใหญ่หนองบัวพิชยะ FC เปิดเผยว่า จากผลงาน 3 นัดที่ผ่านมาแม้เราจะเพิ่งชนะนัดเดียวและแพ้ไปถึง 2 เกม แต่สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดและพอใจมากที่สุดคือนักเตะทุกคนแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทที่มีให้ทีมแบบเกินร้อยไม่ว่าจะเป็นช่วงซ้อมหรือช่วงการแข่งขัน ส่วนปัญหาที่ต้องแก้ไขตอนนี้คือการสร้างเกมรุกและจังหวะจบสกอร์ที่ยังต้องปรับปรุงกันต่อไปให้มีความเด็ดขาดมากกว่าที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าทุกคนจะทำได้ หากเป็นเช่นนั้นส่วนตัวยังเชื่อมั่นโอกาสเรามีโอกาสจบอันดับด้วยเลขตัวเดียวได้ในฤดูกาลแรกของการเล่นลีกสูงสุด ส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของพญาไก่ชนกลับมาเปิดบ้านต้อนรับโปลิศเทโร FC ในวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคมนี้ณ สนามพิชยะสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกา